สวัสดีครับ ผมเขาทรายแกแล็คซี่ครับ อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทป้องกัน สิบเก้า ครั้งไม่เคยแพ้ใคร ประชาชนพี่น้องชาวไทยให้เชื่อมั่นถึงแม้จะกดดันอย่างไรเราก็ต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ ความภาคภูมิใจที่เป็นแชมป์โลกเนี่ยมันที่สุดแล้วฮะ ตั้งแต่เลิกมวยมาอย่างนี้ดีกว่ากระหม่อมมันบาง แล้วก็ผมมันเส้นเล็ก อาจจะเป็นเพราะเหงื่อเยอะไปไหนก็ขาดความมั่นใจเวลาจะไดผมแล้วเอ้าไดไปเอายังเห็นบางอยู่เลยอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะปิดยังไง อยากจะปลูกผมให้มันหนาขึ้นไดผมอะไรเงี้ยมันง่ายขึ้น ต่อไปเขาอาจจะดูว่าเป็นพระเอกได้เลยนะจะบอกให้ <laughs> ไปเห็นสมจิตผมก็เลยว่าเฮ้ยสมจิตไปปลูกที่ไหนมาว่านี่ไงที่แบ็คแฮร์นี่ไงก็เลยเออ